ฮัลโหลฮะ สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้ พบกับเกม I need to pee นะฮะ คือฉันต้องการไปชิงช่องนะ เนื่องในโอกาสวัน Halloween นะครับ วันนี้ผมก็เลยมาเล่นเกม horror ให้ดูนิดหน่อย นิดหน่อยเราเอาให้จบเลยด้วยกัน เอาละครับด้านซ้ายเขาบอกว่า ปุ่ม A S W D คือเดินนะฮะ ส่วน E คือ สำรวจไฮไลท์ต่างๆ ของต่างๆที่ไฮไลท์อยู่นะครับ เอาละครับ ไม่ต้องรีรอ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Play Go to the bedroom ให้ไปห้องน้ำ I love it when I was ฉันรักมันมากเลยนะ เมื่อตอนฉันยังเด็ก เหมือนจะใช้มือเดียวเล่นเลยนะ ดูดิ เหมือนเดินถอยหลัง เปิดไปได้ ไฟก็เปิดไม่ได้ครับ มีสีคือกดได้ นี่คือ นี่คือวันที่ ยี่สิบ เดือนสี่ คศหนึ่งเก้าแปดหกนะฮะ เวลาตีสามครึ่ง ปวดฉี่ตอนตีสามนี่เหรอ นี่เหมือนจะ ลงไปต่อไม่ได้นะ ต้องไปอีกทาง ตึ๊กตึ๊ก คือเกมเงียบมากเลย นี่คือแบบ เหมือนจริง เหมือนตอนปวดเยี่ยวแล้วออกไปเดินนี่ไม่มีเสียงอะไรเลยนะ เจอ มีครับ มี แป๊บหนึ่ง เฮ้ยอะไรอะ เหมือนจะต้องซ่อมมันนะ เอาแวะก่อน แวะ แวะ ใช้ไม่ได้ แวะเยอะจัด นี่ปวดเยี่ยว นี่ปวดเยี่ยวแล้วเดินนี่ ยิ่งปวดเยี่ยวใหญ่เลยนะ ไม่ใช่สิ ต้องชิงช่องสิ คนนี้กันครับ นี่บ้านตัวเองนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า ห้องน้ำอยู่ไหน จริง นี่เรื่องจริง คือบ้านใหญ่มากอะ แค่ปวดชิงช่องทีก็เดินไกลขนาดนี้นะ โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหวผม ผมนี่ไม่ไหวนะ คือแบบ ในห้องนอนน่ะ คือมันต้องมี ห้องน้ำอยู่ด้วยครับ เพื่อความสะดวกสบาย โอ้เฮ้ยเจอไอ้ คนเห็นเงา ตรงกระจก ขวานี่ครับ เมื่อกี้มีเงาจริงนะ แป๊บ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  ไม่เชื่อกอไปใหม่ได้ฮะ มาพาเยี่ยมมาเถอะ โอ้สิ้นสิ้น I need some water โอ้โหคอแห้ง อันเนี่ยโอ้ยนอนไปสองชั่วโมง แล้วทำไมหมีของเราอยู่ตรงนี้ได้ มันเริ่มมีอะไรแบบ พิกลพิการแล้ววะเฮ้ยพิกลพิกลแล้ว คอแห้งเหรอ เฮ้ย มันมา รูปนี้เหมือนจะแตกนะฮะ เมื่อกี้มันไม่แตกนี่ เริ่มแล้วทุกคน มันมาทีละหน่อยอะ ทีละนิดทีละหน่อย เฮ้ยนี่มัน ร้าวมากขึ้น จะมาหิวน้ำอะไร ตอนนี้เนี่ย ฮึ นะครับมี รูปน่ากลัวโผล่ขึ้นมา เมื่อกี้ยังไม่มี หิวน้ำเหรอกินน้ำจากก๊อกสิ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สงสัยต้องไปห้องครัวนะครับ เมื่อกี้ขวานี่คือห้องน้ำจำไว้จำไว้เมื่อกี้ไม่ได้จำไว้เลย ข้างบนแล้วก็ขวานี่ก็คือ นี่หรือเปล่านี่เป็นห้อง theater ติดอะไรสักอย่าง เฮ้ยคน ผมแปลถูกปะ บอก คอแห้งหิวน้ำถูกปะ <laughs> ชักไม่แน่ใจแหละ ใช้ไม่ได้ นี่ผมพูดก็คอแห้งแล้วเนี่ย นิดหน่อย นะครับ เดินวนไป วนไป นี่แหละมั้ง ห้องครัวนี่แหละมั้ง จริงครับชัดเลย ฉันหิวน้ำเหลือเกิน ไอ้ทิสตี้เนี่ยนะ ฉันเริ่มเบื่อแล้วฉันจะไปอ่านหนังสือ หมีหายไปแล้วทุกคน คือหมีมัน จาก love กลายเป็น hell แล้วอะ มันเริ่มมีอะไรแหม่งๆแล้ว แหม่งๆแล้ว แหม่งๆเลยอะ เจอ น้องหมี วันที่ยี่สิบสองเดือน อ๋อ วันหนึ่งคือทีหนึ่งอะ ก็คือ ยี่สิบสองเมื่อกี้ยี่สิบเอ็ด นี้ ชิปหายแล้ว วันนี้วันที่ยี่สิบสามครับ เวลาหกโมงเช้า น้องหมี What the hell ต่อให้เลย ทำไมน้องหมีหัวขาด โอ้โห อืม รูปแต่รูปร้องไห้ ร้องไห้หมด ผมว่าไอ้กำแพงที่เรามันร้าวแก มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ไปดูกัน คือในบ้านนี่มันแบบ ต้องมีแล้วแหละ วิญญาณน่ะ เออ นี่ผมกำ กำเก้าอี้อยู่นะ กำ กำแน่นเลย Oh it's what wrong ต้องมีอะไรผิดปกติ แล้วนะครับ นี่ขวานี่คือไปห้องน้ำใช่ไหม มันมีเสียงครับทุกคน มาแล้วทุกคน มีเสียง เสียงซ่าๆไม่ใครเปิดขวดโซดานะ เออ ไฟนี่ก็ใช้ไม่ได้ นี่อยู่มากี่วัน ไม่ยอมซ่อมไฟนะเฮ้ย สองสามวันแล้วเด้ หืม มัน มันจะเห็นเราเลยนะ อ๋อ เสียงซ่าๆนี่ก็คือ ทำไมโต๊ะโดนเลื่อน ฮันแน่ เกิดอะไรขึ้น เจอเลย เจอ I need a pill I go to the bedroom วันที่หนึ่ง เอ้า ทำไมเวลาแปลกๆไปอะ ในคอสอมัน เรื่องเดือนลางอะ ทุกคน นี่เราย้อนอดีตไปเนี่ย ไปตอนแบบ เฮ้ย คือห้องแบบ มีหลายห้องอะ นี่คือเราฝันอยู่ปะ อ๋อ ไอ้ตือ ไอ้ห้องนี้นะครับ คือตรงที่มันมีรอยร้าวเนี่ย ซึ่งตอนนี้มันเป็นทางให้เดินได้แล้วอะทุกคน Hell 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 อะไรเนี่ย พิธีกรรม ถูกจับบูชายัน He should stay to bed คุณควรจะกลับไปนอนนะ <laughs> เอ้า กลายเป็นพวกเดียวกันแล้วอะ จบเงี้ยเหรอ ที่บอกผมก็คือ ให้กลับไปนอนน่ะเหรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เกมอะไรวะ จบเกมที่ทำใน หนึ่งวันครับสำหรับ halloween สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบคุณที่เล่นนะฮะ ขอบคุณเช่นกันครับ นี่มันเกมอะไรเนี่ย